ไปถึงให้ถึงบ้านนะครับ ไปพบปะผู้ปกครองให้เรียบร้อยก่อน ถึงเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็ให้ไปพบผู้ปกครองให้ผู้ปกครองเห็นก่อนว่าเรากลับมาแล้ว นะครับ ดังนั้นก็ขอฝากให้นักเรียนลูกเสือนะครับ หลังจากนี้นะครับ ในการทำกิจกรรม เราก็มีเริ่ม แล้วเราก็มีปิดนะครับ ดังนั้นก็ขอ ปิด การ เข้าค่ายพักแรม นะครับ ของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา กุดบงณ บัดนี้ครับ
กองตรง วิทยาวุธ เรียบเอา ตามระเบียบพัก กองตรง ถอดหมวก หมู่บริการนำสวดมนต์
ยังไม่ได้โยนง่ายตัวนี้ <laughs> คุณนึกว่าจะโยนละสิ อุตส่าห์ถ่ายไว้นึกว่าจะโยนละ